เนื้อเขาสินุ่มหมู่เจ้า
ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะ มามื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดอาหารการกินให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็คือมื้อนี้มีกระต่ายนะคะหมู่เจ้าสองขากล่องละสองขาเนาะค่ะ ที่มุ้ยได้แช่กับอะไร แช่กับปอตโต้ไว้นะคะ ทุกคนนี่คือแช่ปอตโต้ไว้เพื่อหยังดับกลิ่นสาบของกระต่ายนั่นเองนะคะถามว่ากระต่ายนี่ เวลาเฮากินแล้วมันคือหยังคือเนื้อไก่ค่ะ ทุกคนค่ะบ่ต้องย้านเนาะค่ะนี่คืออาหารนะคะ แล้วคือ confiture หรือว่าแยมเราต้องมีนะคะ สิ่งที่สำคัญห้ามขาดไปบ่ได้นะคะ คือเบรนเบียร์นะคะ ทุกคนค่ะนี่คือมันต้องมีไว้ เพราะเราต้องใส่ในการเฮ็ดให้กินตัวนี้นะคะ ดับกลิ่นคาวอยู่นี่แล้วบ่พอนะคะ เวลาเราไปต้มไปเฮาไปเคี่ยวเราต้องใส่เบียร์นะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ เพื่อกระตุ้นแล้วก็ชูรสขึ้นนั่นเองเนาะค่ะ แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือแป้งที่เราสิมาคลุกเพื่อสินำทอดก่อนสิตุ๋นนั่นเองเนาะค่ะมาเบิ่งกันดีกว่าค่ะ เวลาการทอดเฮาเนาะค่ะ นี่คือหม้อที่จะทั้งทอดแล้วก็ทั้งตุ๋นไปพร้อมในเวลาเดียวกันเนาะค่ะ สตาร์ทไฟเลยเนาะอาจจะได้ยินเสียงในจักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่าเวลาเราใส่ไฟฟ้ามันก็สิเป็นในลักษณะนี้นะคะ ทุกคน บางเทื่อมันก็สิได้ยินชัดเจนขนาดเลยนะคะ เริ่มต้นก็เอาเนยลงไปเลยค่ะ เพราะว่าอาหารชนิดนี้เขาสิต้องการทอดก่อนที่เราสิตุ๋นนะคะ อาจจะใส่เนยหลายแหน่เป็นพิเศษก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเมนูนี้มันต้องใส่อยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วเนื้อกระต่ายที่เราหมักไว้แล้วนะคะเราก็เอามาลงเลยเจ้า ลงแป้งนะคะคลุกเข้ากับแป้งเลยนี่คือเราสิให้ละลายซะก่อนนะคะ แป้งที่มุ้ยเตรียมไว้นี่มันก็สิมีเกลือลงแล้วนะคะกับพริกไทยไว้ ถามว่าใส่แป้งชนิดใดใส่แป้งขนมปังนะคะทุกคน แบบง่ายๆคือใช้แป้งขนมปังนี่เลยค่ะ วางลงไปเลย การหมัก ไวน์หรือว่าปอร์โต้นะคะ ต้องอยู่ประมาณส่ำใด ถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้หมักทั้งคืนไว้เลยแฮ่งดีนะคะ ก่อนใช้งาน แต่ว่านี่มุ้ยหมักแค่ครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะ เพราะหยัง เพราะว่ามุ้ยบ่ได้เฮ็ดไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะ คือติดธุระอย่างอื่น มุ้ยก็เลยบ่ได้เฮ็ดไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเป็นกระต่ายที่เขาเลี้ยงไว้เฉพาะเฮ็ดเป็นอาหารเฮาอยู่แล้วโดยตรง บ่แม่นกระต่ายป่านี่ เขาบ่จำเป็นต้องใช้เวลาโดนนะคะ ในการที่สิหมักไว้เนาะค่ะ เครื่องหมักเฮาก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะคะ แพมนี่เฮาต้องเอามาไว้เป็นที่จัดอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้โอ้ มือก็ยังเปื้อนแป้งอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ทุบก่อน ตัวนี้มือต้องจัดระเบียบมันใหม่ เพราะว่ารู้สึกว่ามันขวางๆเนาะค่ะ เฮาสิได้เอาอีกท่อนหนึ่งลงทอดได้ นั่นเอง นี่เลยนะคะ ตามนี้เลย แป้งที่เหลือบ่ต้องเก็บไว้เด้อค่ะ เอาทิ้งไปเลย หรือว่าถ้าผู้ใดสิทอดอิหยังก็ได้ก็ใส่ได้อยู่ ในตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องได้เก็บทิ้งแล้วค่ะทุกคนค่ะ ถ้าถามว่าถ้าเราบ่มีปอโต้แล้วเราใช้ไวน์ได้บ่ได้นะคะ ไวน์น่ะก็แค่ใช้แค่ครึ่งแก้วนะคะ ถ้าสี่ขาส่ำใส่ส่ำนั้นเพราะว่าหยังเพราะว่าเราสิใช้แค่เขาเอิ้นกลิ่นของไวน์เข้าไปกลบเกลื่อนนั่นเองเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าผู้ใดใส่กระทะเทฟลอนคือจั่งหมุยใส่ตอนนี้หม้อเทฟลอนนะคะที่เขาบ่ติดน่ะต้องระมัดระวังในเรื่องการใช้ไฟเนาะค่ะเพราะว่าบางเทื่อถ้ามันแรงเกินไปก็ต้องเบาเขาลงนะคะ นี่แหละค่ะคือแค่ว่าให้เขา เอิ้นว่า ทอดพอให้ เนื้อมัน เกาะกลุ่มเข้าหากันนะคะแล้วก็เราก็สิได้จัดการเอาหอมลงนะคะหอมหัวใหญ่หนึ่งหัวเท่านั้นนะคะทุกคน นี่แหละค่ะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะเอาลงได้เลย ความบ่ถนัดบ่ปานใดเนาะค่ะทุกคนใช้มือเดียวต้องขอโทษขออภัยในการที่บ่ ค่อยสะดวกปานใดนะคะในการที่เราเฮ็ดเก๋ๆกังๆในจักหน่อยเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็เตรียมตัวเปิดขวดเบียร์ได้เลยค่ะ ถ้าหอมเริ่มสุกแล้วนะคะ หอมเริ่มใสเบิดคู่หม่องแล้วเนาะ เฮาก็ได้รินเบียร์เลยนะคะทุกคน เริ่มต้นเปิดไว้โลดเนาะค่ะเบียร์ เอาละค่ะ เบอร์เซนนะ เบียร์ 1 ขวด น้ำ 1 ขวดนะคะ ใช้อัตรา 1 ต่อ 1 นี่แหละค่ะวิธีตุ๋นนะคะ จะเริ่มต้นแล้ว น้ำสิพอดีเนาะ หลังจากนั้นก็ใช้สต๊อกลงไปเด้อ ตัวนี้นะคะ มุ้ยสิใส่ลงไป แล้วก็ คนอร์ไก่หรือคนอร์เนื้อก็ได้นะคะ แต่ว่ามุ้ยสิใส่คนอร์ไก่นะคะ หนึ่งก้อนลงไป ถ้าเฮาบ่มี ถ้าอยู่เมืองไทยนะคะ ก็บ่ต้องใส่คนอร์ก็ได้ค่ะ ใส่แต่เกลือก็แล้วนะคะ เกลือพริกไทยเฮาก็แล้ว ถ้ามีก็ใส่ ถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่นะคะ ปรุงตามที่เฮาได้เนาะค่ะ <coughs> เอาแล้วเป็น I love you เลยค่ะ ในช่วงระยะที่เราสิต้องตุ๋นไว้ตลอดนี่ก็คือ อย่าลืมนะคะ เอามัสตาร์ดลงโลด มัสตาร์ดให้ลงเลยนะคะ มัสตาร์ดประมาณ1ช้อนชา หรือ เอาช้อนหนึ่งก็ได้ ผู้ใดมักมัสตาร์ดกินมัสตาร์ดแห้งก็เอาใส่นะคะ ประมาณส่ำนี้เนาะค่ะสำหรับมื้อเอาใส่บ่หลาย ครึ่งช้อนโต๊ะ รสชาติเขาสิออกทั้งหวานทั้งเข้มข้นนะคะ หวานแปร่มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เข้มข้นไป ใช้แยมชนิดไหนก็ได้นะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ พอบ่พอจั่งใดเราเอาเติมทีหลังนะคะ ตัวนี้เราสามารถเติมได้ตลอดเนาะ ในความต้องการของเรานะคะ ถ้าผู้ใดมีเครื่องตุ๋นหม้อตุ๋นอยู่แล้วนะคะ สามารถใช้ได้เนาะค่ะ แต่ว่ามุ้ยบ่มีหม้อตุ๋นมุ้ยต้องใช้สถานการณ์ คือเฮ็ดจั่งซี้เลยนะคะ ตัวนี้คือกระดาษไขนะคะที่สำหรับทำ ขนมปังหรือว่าเบเกอรี่เขาจะมีไว้เนาะค่ะ นี่คือเทคนิคของมุ้ยนะคะ ที่ใช้ประจำอยู่แล้วในการตุ๋นเนาะค่ะ วัดจากปากหม้อลงมานะคะ จากกึ่งกลางของหม้อนะคะ แล้วก็วัดมาถึงปาก ฮอดหม้องใดตัดหม้องนั้น หลังจากนั้นนะ คือออกนะคะ แล้วก็ เอาลงไป เพราะหยังเราสิทำการตุ๋นไว้โดน ใส่ประมาณ บ่แน่ก็ประมาณเป็น45 นาทีนะคะ เอามาเบิ่งอีกรอบนึง ถ้าเขาเริ่มซุยนะคะ เนื้อเขาเริ่มซุย แล้วเราค่อยจัดการ เอาส่วนผสมอื่นๆลงอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เอาฝาหม้อปิดอีกรอบนึงค่ะ นี่แหละค่ะ วิธีตุ๋นนะคะ หรี่ไฟลงประมาณอยู่ระดับกลางนะคะ ตัวนี้ให้อยู่ระดับกลางก่อนแป๊บหนึ่ง เอาละค่ะ ทุกคนคะ หลังจากไปเฮ็ดอย่างอื่นต่อแล้วนะคะ กลับขึ้นมา หม้อเฮากะสุกพอดีหมู่เจ้า นี่เลยนะคะ เอากระดาษออกเลย น้ำกะหวดลงแล้วนะคะ นี่คือเราต้องเอาออกหมดเลย แล้วเฮามาเบิ่งหมู่เจ้าคะ หลังจากทิ้งเวลาไปเนาะ บ่แม่นว่าน้อยๆ นาทีเด้หมู่เจ้า นี่คือชั่วโมง 20 นาที <laughs> ที่แรกว่าสิเบิ่งแค่ 45 นาที เฮ็ดอย่างอื่นเพลินนะคะทุกคนคะ อันเฝ้าหมู่เฝ้าพวกนี่ล่ะ เพลินเกินไป ก็เลยมาเบิ่งบ่ได้นะคะ น้ำจิ้มทุกอย่างข้นได้ที่นะคะ เหลือแต่ว่าเฮาสิเอาอีหยังลงเพิ่มบ่เท่านั้นนะคะ เห็นบ่ค่ะ น้ำเขาสิข้น หม้อก็สิบ่ได้เติมอีหยังมากมายนะคะ ตั้งแต่เฮ็ดก็รู้สึกว่าทุกอย่างโอเคแล้วเรียบร้อยแล้ว เวลาใส่กระทะเทฟลอน หรือว่าหม้อที่เป็นหม้อเทฟลอนนะคะ ต้องระมัดระวัง คือเวลาเราใส่ช้อนส้อมจั่งซี้ หรือหยังก็ตามที่มันแข็งกระด้างนะคะ พยายามเบิ่งเอาดีๆ นี่แหละค่ะ เป็นลักษณะนี้นะ รสชาติพอดีแล้ว เพราะว่ามุ้ยชิมตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะ มุ้ยบ่ได้ปรุงอิหยัง หลังจากที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ กระต่ายก็จะสุกเต็มที่แล้ว เนื้อเขาสินุ่มหมู่เจ้า นุ่มอีหลี บ่ได้เว้าเล่นนะคะ อันนี้พูดจริงจากใจ แล้วก็อร่อยสุดๆ ฟินเวอร์
ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่นำมามอบให้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะคะ มุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย